แกงเห็ดใส่บักบวบจ้า วันนี้ อาหารค่ำจ้า อาหาร นี่ แกงเห็ด แกงเห็ดโคน ใส่บวบจ้า น่าอร่อย น่าอร่อยจ้ะ น่าอร่อยมาก กินนำกันเด้อ กินนำกันเด้อจ้า ใบนางรักจ้ะ ใส่ใบนางรักลงไป คน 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 โอ้ย ตาแซ่บเนาะ หอมกรุบเลย ป๊าด หอม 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 ว้าย ตาแซ่บ แซ่บ พี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อ แกงเห็ด นี่จ้า แกงเห็ดใส่บักบวบอ่อนจ้า กินนำกันเด้อ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บนำกันเด้อ โอ้ย ตาแซ่บ กินนำกันเด้อ